นี่คือเสากลางป่า PlanetComm สิบสาม อี นี่มาข้างในเป็นยังไงมาดูกันดีกว่านะครับแกะของออกมาก็จะมีอุปกรณ์ให้มากมายเลยนะครับผมมีสายอากาศให้ตั้ง สิบ เมตรนะครับผมเริ่มแรกเราก็ทำการติดตั้งตัวรับสัญญาณตรงกลางนะครับที่เป็นสีดำๆนะขันน็อตให้แน่นๆนะครับต่อมาก็ติดตั้งตัวเสาปีกนะครับจะมีข้างละสองก้านนะครับผมจากนั้นก็ทำการต่อตัวต่อกลางนะครับให้เสามันยาวขึ้นก็เรียบร้อยแล้ว ดูขนาดกันบ้างดีกว่านะครับผมความยาวของเสาอยู่ที่ แปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ สามสิบ เซนเท่านั้นเองส่วนความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรอ่าต่อเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับมีทั้งหมด สิบสาม ก้านครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก้านนะครับผมมาต่อกันใช้งานนะครับผมมันเขาจะมีสายไฟมาให้ สิบ เมตรนะครับผมเอาด้านเกลียวเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นแบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เสียบเข้าที่กล่องดิจิตอลหรือทีวีดิจิตอลได้เลยอ่าพอเสียบแล้วเปิดเครื่องก็ดูได้แล้วนะครับผมเสาต้นนี้นะครับ สิบสาม อี ใช้งานได้ถึง แปดสิบ กิโล